สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ก็มากินข้าวคือเก่าค่ะพี่น้อง กินหยังวะติกินอันที่เฮ็ดไว้นั่นแหละพี่น้อง แกงอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมแกงอ่อมแกงอ่อมไก่นั่นแหละพี่น้อง แกงอ่อมอีสานบ้านเฮาอ่อมไก่ อันนี้ หมูแดดเดียวแหนมหมู อันนี้ อันนี้ซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอามากินคู่กันนะคะเนาะแกงอ่อมนี่ ฝีมือยายวาดแบบแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง อันนี้แก้ว ที่ยายวาดตำใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องหลาย กินได้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะพี่น้อง แก้วนี่แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะค่ะ อร่อยอีหลีอร่อยค่ะค่ะ แซ่บๆอีหลีนี่แก้วนี่พี่น้อง จะผักค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับยายวาดค่ะพี่น้อง น้ำลายไหลแล้วมาค่ะมาพี่น้องมามา ลูกและดิด และดิดกินกับ พริกปลาร้า แตงกวา หมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง แซ่บๆก็ยายวาดค่ะพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวให้เบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก นี่แกงอ่อมไก่ ใส่มะเขือพวงใส่มะเขือเปราะ แซ่บคือกันพี่น้องแซ่บหลายนี่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แกงคือยายวาดเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แกงอ่อมแกงอ่อมอีสาน หอมพี่น้องหอม แซ่บ เฮ็ดเบิ่งค่ะเฮ็ดเบิ่ง ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้พี่น้อง เงาข้าวเหนียวก็ได้ น้ำพริกอันนี้ก็น้ำพริกค่ะพี่น้อง กินผักกับน้ำพริก มันแซ่บนะพี่น้องเนาะ ผัก แกงอ่อมพี่น้อง แกงอ่อมแซ่บๆ แซ่บหลาย มะเขือม่วง อืมไม่เอาขยะมา ลุมถุงขยะ กินผักกินผักกินผัก พี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้องครับอ่ะ อืม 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 แซ่บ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  หอม จางอ่อมนี่หอม ถึงเครื่องครับ ผักหลาย แกงอ่อมแกงอ่อม อืมพี่น้อง แจ่วปลาร้า แกงอ่อมไก่ อ่อมแบบบ้านเฮา อ่อมใส่น้ำปลาร้าคือกัน อ่อมอีสาน บ่แม่นแกงไทยเด้อค่ะเด้อ อยู่แบบอีสานค่ะพี่น้อง อ่อมกินผักหอมผัก แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหาผักลูกโดดก็หลาย ให้มักเผ็ดลูกโดด นี่ผักชีลาว ชีลาวผักชีลาวอันนี้ไก่ อืม แซ่บครับพี่น้อง ไปออกกำลังกายมาพี่น้องผ่านตลาด คิดหาเมนูสิเฮ็ดเนาะ พร้อมกับหิวข้าวนำ คลิปนี้บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะคุยกับพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำคุยเล่นกับพี่น้อง ท่านทุกคนกินแล้วบ่เนาะมาค่ะมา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  กินกับยายวาดค่ะพี่น้อง ง่ายๆกินง่ายๆกินแบบง่ายๆกินแบบบ้านๆเด้อยายวาดบ่ยากค่ะพี่น้อง ผักค่ะพี่น้อง กินนะอยากกินผัก ถ้าบ่กินผักมันเลี่ยน อืมอืม อืมอืม อืม หาลูกมะเขือพวง มะเขือเปราะอร่อยหวานดี มันอ่อน พี่น้อง พริกปลาร้าเยอะบ้าน กินกับผักพี่น้องแซ่บ ย่างกินได้คือเก่าใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง พริกปลาร้า อืม แซ่บพี่น้องแซ่บมากมากมากค่ะมา ทานทุกคน กินน้ำกันค่ะ แต่ละมื้อเนาะ ถ้าข้าวสิกินกับหยังเขานี่มันหนาเบื่อเลยพี่น้อง มันคิดบ่ออก จำเจ น้ำพริกกับเลดิส เลดิสนี่ก็น้ำพักน้ำพริกนี่มันจะเข้ากัน ธุรกิจส่วนตัวนะพี่น้องนี่ <laughs> หยุดพักไม่ได้แม้กระทั่งกินข้าวได้พี่น้อง แกงอ่อม กับน้ำพริกปลาร้า แซ่บคือเก่า อืม ไม่มีไหมคะ ฝรั่ง กินฝรั่งเลยแอปเปิ้ล ไม่กินเหรอข้าวกินแล้วเหรอ หนูอ่ะ กินข้าวตอนไหน หืม อืม อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อเด้อมาเด้อ มันหิวเลยบุ เดี๋ยวกำลังกายมากเต้นแห้งเต้นกามาก ไป มีหลายหิว มาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดแล้วก็รีบ มากินบัน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม ผักกระถินกันยังอยู่ อันนั้นมีกินส้มตำ หมูแดดเดียวกับแหนม แหนมเปรี้ยวป่ะเนี่ย อืมอร่อย พอดีเป๊ะเลย ไม่รู้ใครซื้อมาเต็มตู้เย็นเลย อืม อืมอร่อยด้วยเนี่ย อืม ถุงเบลอเลยใครซื้อมาไม่รู้ เดี๋ยว มันขอกินผัก เอาขามามาขามา กินน้ำกันค่ะพี่น้อง กินอย่างเดียวอย่าบาดบาน พอเด้อบานพอเด้อพอเด้อ หิวแห้ง จุกเลยจุกเลย เขาจานง่ายพี่น้อง พริกปลาร้ากับผัก หมูแดดเดียว หมูแซ่บแซ่บ หมูแดดเดียว เนาะ หมูแดดเดียวค่ะ มาแซ่บๆน้องกันค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ครับครับครับ เดี๋ยวว่าเอาน้ำไป แซ่บ
กินยายังเหนียว
แซ่บครับ ครับพี่น้องแซ่บครับ อันนี้ก็หมูแดดเดียว กับเจียวปลาร้าถือกันค่ะกับผักพี่น้อง หอมขนาดเลยปลาร้า ไม่ว่าตำเป็นกระปุกเลย ย่างปลาร้าแล้วก็มาตำเนาะมันก็แซ่บ ผักมากินกับรสบัด อยากกินผักลวกก็ได้อยากกินผักสดก็ได้อะ อืมหยิบเนี่ย ส่วนผีเพื่อนน้องมากินข้าวนำกัน แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่ฮู้สิท่าหยังพี่น้องเอ้ยหาคลิปเนาะ ขอกำลังอกกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน คลิปนึงก็ ซื้อมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วก็เอามานั่งกิน เนาะพี่น้อง คันบ่ซั่นก็ บ่ได้คลิป แค่หยังมันก็ต้อง มันเป็นการลงทุนนะพี่น้องเนาะ ทุกท่านทุกคนคือสิขอบใจอยู่ อันนี้ก็มานั่งกินให้พ่อแม่พี่น้องยังคุยกัน ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ กินฝรั่งกิน เอาฝรั่งสักชิ้นนี่ล้างปาก แซ่บค่ะพี่น้อง ขอแรงเบิดกินนะบ้านพี่น้อง กินได้รอบบ่ายรอบแรงรอบค่ำก็บ่กินอ่ะ อืม อร่อยกรอบ ซื้อมาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ เฮ็ดอ่อมไก่มาแล้วก็มานั่งกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ บัดที่นี่ก็ คุยกันไปนะพี่น้อง <laughs> ส่งกำลังใจให้กันและกัน แต่ละมื้อจะเกิดหยังนะพี่น้องเนาะ สมจังน้อยด้วยบานล้างปากล้างปาก ล้างปากจังน้อยดู กินอิ่มกินจุกคักแท้บัด พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินข้าวอิ่มๆนะมากิน ผลไม้ล้างปากจังน้อย แต่ว่ามันก็อิ่มมันก็ต้องกิน <laughs> ให้มันได้เวลา ให้มันครบเวลา แต่เจ้าหน้าที่แล้ว ลาเบิ่งให้ยายนะ พี่น้อง <laughs> เอ้ยมาค่ะพี่น้องแซ่บๆกันเยอะแบบ เนาะ กินสมค่ะพี่น้อง โอ้ยทั้งเผ็ดมาเนี่ยทั้งเผ็ดน้ำจิ้ม เดี๋ยว อืม แซ่บๆ อ๋อ เออ <laughs> มาพี่น้องมามามาแซ่บๆแล้วกันค่ะพี่น้อง กำลังกินสม <laughs> กำลังจะสมขอบปาก ขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยาบาดค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆว่ามีอีหยังพี่น้องเอ้ยกินข้าวให้เบิ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะยาบาดขอลงคลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกการติดตามเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งดำให้ยาบาดแม่นเด้อค่ะเด้อ รักๆ love ๆทุกท่านทุกคนนะคะ จบคลิปพร้อมกับแกงอ่อมไก่นะพี่น้องเนาะ แกงอ่อมไก่ค่ะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ